สวัสดีครับ พบกันวันนี้เอ่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วเนาะ <laughs> โอ้เล่นงานเต็มที่ครับไม่ทันเลย วันนี้มี เอฟ บี ห้าพัน เอฟ บี ห้าพัน เดี๋ยวส่งลูกค้ามาดูมาดูพามาดูงานครับอัปเดตการทำงานวันนี้ นี่ ลกเลย เอฟ บี ห้าพัน ทำคลิปให้อยู่นะทำคลิปให้อยู่ เดี๋ยวลงกำลังขับให้ เกือบเกือบหกพันวัตต์ มาดูนี่มาดูนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูไมค์ผมมีไมค์สายเสียงดีมาแนะนำ ไปไปหน้าบ้านหน้าบ้าน หน้าบ้านตามมาเลยครับตามมาเลย นี่เลย เช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าเช็ค เช็คทดสอบหนึ่งสองโอ้เสียงโคตรดีเลย นี่อุปกรณ์ในของให้มาแบบนี้เลยครับสีสันสวยงาม มีสายสายใหม่ให้มาด้วยนะครับ นี่อยู่ข้างใน แบบนี้เลยมีฐานให้ก้อนนึงแถมมาหนึ่งก้อน นี่อย่าลืมใส่ฐานนะใส่กลับหัวไม่ดังลืมใส่ก็ไม่ดังลืมเปิดสวิตช์ก็ไม่ดังนะ <laughs> เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางครับดูวันนี้ผมมีเตรียมจะส่ง เช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าเช็ค one เช็คทดสอบ ผมใช้ผ่าน mix อนาล็อกธรรมดานะครับ นี่เลยตัวนี้ อ่าไม่ได้เปิดผ่านดิจิตอลนะเช็คทดสอบหนึ่งสองสาม เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางครับ ใครที่กำลังหาไมค์อยู่ติดต่อได้เลยนะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางส่วนเอ่อคิวคิวคิวตอนนี้ <laughs> สัปดาห์ละสองกระดาษ <laughs> ผมพยายามเคลียร์ให้นะครับรู้สึกจะเลยคิวไปหลายท่านอยู่นะครับวันนี้นัดส่ง วันที่ยี่สิบเอ็ดโอ้ ห้าเจ้าต้องส่งวันนี้ มีเสร็จเจ้าเดียว เอฟ บี ห้าพัน เดี๋ยวผมทักหานะครับคิวอาจจะมีเลื่อนนะครับตอนนี้ไม่ทันจริงๆโหงานอย่างแน่นเลยครับในหนึ่งสัปดาห์ต้องเคลียร์อยู่สองใบ นะครับก็ก็ไม่เชิงสองใบอันนี้คือออนไลน์แล้วก็มีส่งด้วยพยายามเต็มที่แล้วครับพยายามเต็มที่ได้ทุกคนนะครับนะผมรับคิวเข้ามาแล้วรับมาจำแล้วผมเคลียร์ให้อย่างแน่นอนนะครับอาจจะมีเลื่อน บ้าง late บ้างนะครับถ้าด่วนก็โทรหาผมได้เลยทักหานะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับสำหรับคิวตอนนี้สงกรานต์ก็คือวันที่เก้า นอกนั้นก็ไม่ทันแล้วนะครับคิวส่งวันที่เก้าถ้าคุณรับได้ ของเดือนสี่นะก็สั่งได้แต่ถ้า กระชั้นชิดเกินไปเดินทางก็ไม่ทันแล้วนะครับ <laughs> ผมเอกอนันต์ขอตัวก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ